สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม 2565 นะครับให้กับชาวลัคนาราศีมีนได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีนก็คือดาวพระพฤหัส ก็ได้ตำแหน่งนะเกษตรอยู่ในเรือนของตัวเอง ก็เรียกว่ามีความมั่นคงนะเกิดขึ้นกับตัวเองแน่นอนนะครับกับชาวลัคนาราศีมีนโดยส่วนใหญ่นะครับ ตรงนี้ ดาวพฤหัสเองเนี่ยพออยู่เป็นเกษตรเจ้าเรือนของตัวเองแล้วเนี่ยก็จะอยู่เป็นระยะเวลา1ปีด้วยกันนะครับ กว่าดาวพฤหัสจะยกย้ายออกจากราศีมีนเนี่ยก็ช่วงเดือนเมษายนนะครับในปี 2566 นะครับในปีหน้านะครับ ซึ่งพอดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่ามีความมั่นคง นะครับ ก็เรียกว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็จะมี ความเป็นไปในทางที่ดีขึ้น แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันกันแล้วกันครับว่าแต่ละเรื่องแต่ละอย่างเนี่ยของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยจะมีความเป็นไปอย่างไรบ้างกับดวงชะตานะครับ เรื่องแรกเลยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีมีนก็คือดาวพระอังคารนะครับ เรียกว่าในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยดาวพระอังคารได้ตำแหน่งเกษตรนะครับ ในราศีเมษนะครับ พอดาวการเงินได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยก็เรียกว่าจะต้องมีความมั่นคงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวพระอังคารอยู่ร่วมกับดาวมฤตยู นะครับ ก็เรียกว่าสามารถที่จะหาเงินได้นะหารายได้ได้เข้ามานะครับ แต่ก็จะมีเรื่องของรายจ่ายที่ต้องจ่ายออกไปเช่นเดียวกัน เพราะด้วยความที่ดาวการเงินนั้นอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของ ทุกข์โทษภัยต่างๆ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการสูญเสียนะครับ พออยู่ในเรื่องการเงินเนี่ยก็ต้องเรียกว่าก็จะต้องมีเรื่องเกี่ยวกับรายจ่ายของการเงินเกิดขึ้นนะครับ กับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนเอง และดาวการเงินดาวพระอังคารนี้อยู่ร่วมกับดาวพระราหูนะครับ ดาวพระราหูเองเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับ ดาวพระราหูเองเนี่ยพออยู่ในเรือนกดุมภะหรือเรียกว่าอยู่ในเรือนของการเงินเนี่ยเรียกว่าอยู่น่ารักก็เป็นลักษณะก็คือเข้าทำนองที่ว่าเรียกว่าราหูล้วงทรัพย์นะครับ ตรงเนี้ยพออยู่ร่วมกับดาวพระอังคารนะเป็นดาวคู่ธาตุลมซึ่งกันและกันด้วยนะครับ ตรงนี้ดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศก็เรียกว่าโอกาสที่ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยจะมีเรื่องของการใช้จ่ายเงินเนี่ยนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยหรือเรียกว่าต่อเนื่องมาจากเดือนมิถุนายนแล้วเนี่ยค่อนข้างจะเยอะสักนิดหนึ่งนะครับ เงินหาได้เนาะแต่ก็จะมีรายจ่ายเข้ามาควบคู่กันไปนะครับ แล้วก็หลังจากวันที่ 7 กรกฎาคมเนี่ยดาวมฤตยูจะยกย้ายออกจากราศีเมษออกจากเรือนการเงิน นะครับทำให้ดาวการเงินเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระราหูเนี่ยเพียงแค่2ดวง แล้วก็เรียกว่าได้ ดาวซึ่งมีตำแหน่งเป็นคู่ธาตุนะครับคู่ธาตุลมซึ่งกันและกันด้วยนะครับ ตรงเนี้ย เรียกว่าการเงินได้ตำแหน่งเกษตรนะแล้วได้คู่ธาตุลมนะครับ ถึงแม้ว่าราหูจะเป็นราหูล้วงทรัพย์เนาะแต่พอได้ คู่ธาตุกับดาวการเงินแล้วก็เรียกว่าค่อนข้างจะมีเสถียรภาพที่ ดีขึ้นนะครับตรงนี้ทำให้เรื่องการเงินเนี่ยทำให้ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินนะแบบลับๆนะหรือว่าเรียกว่ามีโอกาสจะได้เงินจาก ต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยเข้ามาได้นะครับใครที่มี ธุรกิจกิจการการงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนครับก็มีโอกาสที่จะได้เงินตรงนี้เข้ามา ถึงตัวกับของชาวลัคนาราศีมีนเองนะครับตรงนี้ เรื่องต่อมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับดาวการงานของชาวลัคนาราศีมีนก็คือดาวพระพฤหัสนะเป็นดาวดวงเดียว กับดาวประจำตัวเลยนะครับก็เรียกว่าได้ตำแหน่งเกษตรนะครับอยู่ในเรือนของตัวเองก็เรียกว่า คนที่มีงานทำนะก็ยังมีงานที่ทำอย่างมีความต่อเนื่องคนที่มีการเปลี่ยนแปลงงานออกจากงานยกย้ายงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เรียกว่าก็มีโอกาสที่จะได้งานทำเกิดขึ้นได้ในดวงชะตานะครับในช่วงที่ผ่านๆมาแล้วนะครับแล้วก็เรียกเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนี่ยดาวการงานเองเนี่ยนะครับ ในช่วงต้นต้นเดือนนะครับดาวพฤหัสเองเนี่ยก็เรียกว่ามีเกณฑ์ถึงดาว พระอาทิตย์แล้วก็ดาวพระพุธในราศีมิถุนด้วยนะครับ ดาวพระอาทิตย์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนอรินะครับก็คือเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับแล้วก็ดาวพระพุธเองก็เป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของ หลักทรัพย์นะครับแล้วก็เรื่องของเพศตรงข้ามนะครับถ้าเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็ทำให้ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยจะต้องมีเรื่องราวที่จะต้องแก้ไขนะปัญหานะในที่ทำงานนะครับอาจจะทำงานร่วมกับ ครอบครัวนะหรือผู้ร่วมงานซึ่งเป็นเพศตรงข้ามเนี่ยนะครับ หรือคนที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานองค์กรขนาดใหญ่นะครับตรงนี้เนี่ยประเภทโรงงานห้างร้านอุตสาหกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับอาจจะต้องเรียกว่า มีเรื่องราวที่ต้องแก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะกับเพื่อนร่วมงานนะครับซึ่งเป็นเพศตรงข้ามของชาวลัคนาราศีมีนเองนะครับตรงนี้แต่ในโน้มของการงานก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าค่อนข้างจะดีนะครับสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้ นะครับเพราะว่าในช่วงหลังจากวันที่14กรกฎาคมนะครับ ดาวการงานของชาวลัคนาราศีมีนเองเนี่ยก็เรียกว่าได้เกณฑ์นะได้เกณฑ์กับดาวพระศุกร์นะครับตรงนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยบางคนเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะโยกย้ายงานเปลี่ยนแปลงหน้าที่นะครับเกิดขึ้นได้ในดวงชะตาบางคนอาจจะออกจากงานเปลี่ยนงานย้ายงานก็ได้นะครับตรงนี้เกิดขึ้นกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนได้แต่โดยภาพรวมแล้วนะดาวเกี่ยวกับเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยเรียกว่า งานค่อนข้างจะมีความมั่นคงนะถ้าเปลี่ยนงานออกจากงานก็จะได้งานทำอย่างต่อเนื่องนะครับของชาวลัคนาราศีมีนแต่ว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ก็ถือว่าเรื่องการงานจะมีเรื่องราวที่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ กับชาวลัคนาราศีมีนแต่บางคนก็อาจจะไม่มีอะไร เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่จะต้องเป็นเรื่องราวเกี่ยวเรื่องของการแก้ไขนะปัญหาในที่ทำงานของตัวเองเนี่ยนะครับให้มีรุ่ล่วงเนี่ยไปได้ด้วยดีนะครับตรงนี้ เรื่องต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาวลัคนาราศีมีนเองเนี่ยเรียกว่าดาวประจำตัวได้ตำแหน่งค่อนข้างจะมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็ดาวเกี่ยวกับเรื่องทุกโทษภัยต่างๆนะครับก็เรียกว่าไม่มีเกณฑ์ที่มาถึงดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนเลยนะครับก็เรียกว่าในช่วงเดือน กรกฎาคมนี้ต่อทั้งเดือนเนี่ยค่อนข้างจะมีสุขภาพนะค่อนข้างจะดีอยู่นะครับแต่บางคนนะถ้าอาจจะมีปัญหาเรื่องของพื้นดวงชะตาที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับตรงนี้เนี่ยต้องระมัดระวังนะระมัดระวังนิดนึงในช่วงหลังจากวันที่14กรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับอาจจะต้องระวังเรื่องของ สุขภาพไว้สักหน่อยหนึ่งนะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของ การเดินทางนะครับโดยยวดยานพาหนะ นะครับตรงนี้ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับแล้วก็การอยู่ใน ที่ทำงานหรือบ้านพักอาศัยของตัวเองนะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องระวังนะเกี่ยวกับเรื่องของ น้ำนะครับตรงนี้ลื่นล้มหกล้มนะครับตรงนี้ต้องระวังไว้สักนิดหนึ่งของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ เรื่องต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับความรักของชาวลัคนาราศีมีนนะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยดาวคนรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีมีนก็คือดาวพระพุธนะครับ ในช่วงต้นเดือนก็เรียกว่าได้ตำแหน่งเป็นเกษตรนะครับมีความมั่นคงนะแต่ก็ดาวคนรักคู่ครองเนี่ยก็อยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ด้วยเป็นดาวเจ้าเรือนอริก็เรียกว่าก็จะต้องมีความรักที่ มีความเกี่ยวข้องกับ ที่อยู่อาศัยเกี่ยวกับหลักทรัพย์ที่จะต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาเรื่องราวต่างๆนะครับอาจจะมีเรื่องราวที่ จะต้อง พูดคุยกันนะครับในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบ้านช่องบ้านที่อยู่อาศัยทรัพย์สินยวดยานพาหนะหรืออะไรก็แล้วแต่นะจะเกิดขึ้นได้กับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนนะครับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะโดยเฉพาะตรงนี้นะครับพอดาวคนรักคู่ครองเนี่ยหลังจากวันที่12กรกฎาคมเนี่ยก็จะมีการยกย้ายนะครับยกย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะครับก็เรียกว่า อยู่ในราศีกรกฎเนี่ยก็อยู่ในเรือนปุตตะของลัคนานะก็ทำให้เรื่องราวความรักเนี่ยนะครับ ก็จะมี2แง่มุมด้วยกันนะพออยู่เรือนปุตตะเนี่ยก็เรียกว่ามีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยก็ค่อนข้างจะมี ความรักที่กระจุมกระจิมนิดนึงนะมีความสุขสนุกสนานอาจจะได้ทำกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างเนี่ยร่วมกันนะครับค่อนข้างจะมีความสุขแต่อีกมุมหนึ่งก็คือด้วยความที่ดาวพระเสาร์เองก็เร็งนะดาวคนรักคู่ครองนะดาวพระเสาร์ก็เป็นดาวทุกโทษภัยส่วนหนึ่งนะครับแต่ดาวพระเสาร์เองก็เป็นเกษตรเจ้าเรือนลาภะก็เรียกว่าเรื่องของโชคลาภความสำเร็จนะครับตรงเนี้ยก็เรียกว่าความรักของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยก็จะมีเรื่องที่ทำให้มี เรื่องของการขบคิดนะอาจจะต้องพูดจาพูดคุยกันเกี่ยวกันเริ่มต้นนะเริ่มต้นที่จะทำอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของความก้าวหน้าของชีวิตหรือความสำเร็จของชีวิตคู่ของชาวลัคนาราศีมีนเองนะครับตรงนี้ส่วนคนโสดนะครับในช่วง ต้นเดือนนะครับความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดวงชะตาที่จะต้องมีเรื่องราวที่จะต้องพบเจอกับปัญหาที่ต้องร่วมกันทำร่วมกันแก้ไขนะครับพอดาวคนรักคู่ครองอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์แล้วก็ดาวพระอาทิตย์เองก็มีตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยนะแต่เป็นดาวเจ้าเรือนอริก็เรียกว่า ก็จะมีเรื่องราวให้มาช่วยกันแก้ไขปัญหาขบคิดกันนะเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับของชาวลัคนาราศีมีนซึ่งเป็นคนโสดและพบเจอคนรักคู่ครองในช่วงระยะเวลานี้ถือว่าเป็นเกณฑ์จังหวะที่ดีนะจะได้พบเจอนะครับคนใดคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาในดวงชะตานะครับแล้วก็พอหลังจากวันที่12กรกฎาคมเนี่ยดาวคนรักคู่ครองเนี่ยยกเข้าสู่ราศีกรกฎก็เรียกว่าก็จะมีความรักที่ค่อนข้างจะมีความลงตัวมากขึ้นเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะครับได้ความรักที่เรียกว่า มีความสุขนะครับมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันเนี่ยค่อนข้างจะ ดีขึ้นกว่าเก่านะครับแล้วก็พอช่วงปลายเดือนนะวันที่28กรกฎาคมเองเนี่ยดาวคนรักคู่ครองก็มีการยกย้ายสักอีกรอบหนึ่งนะเข้าสู่ราศีสิงห์นะครับได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรด้วยแต่ว่าอยู่ในเรือนอริของลัคนานะครับตรงนี้เนี่ยในช่วงปลายเดือนเป็นต้นไปเนี่ยทั้งคนโสดนะแล้วก็คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับความรักเนี่ยจะมีเรื่องราวที่จะต้อง แก้ไขปัญหาที่เรียกว่าเป็นปัญหาที่เข้ามาแบบไม่ทันจะคาดคิดเป็นปัญหาที่ เป็นเรื่องราวของ อาจจะเป็นเรื่องของญาติพี่น้องเรื่องของหลักทรัพย์ต่างๆเรื่องของหยวดยานพาหนะที่อยู่อาศัยอาจจะต้องมีเรื่องที่ต้องให้ขบคิดต้องแก้ไข ต้องจัดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในการใช้ชีวิตร่วมกันนะครับของคนโสดแล้วก็คนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับยังไงก็เตรียมตัววางแผนตั้งรับเรื่องราวต่างๆเอาไว้ครับของชาวลัคนาราศีมีนคำพยากรณ์นี้เป็นคำพยากรณ์แบบกว้างๆนะครับของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยแต่ถ้าใครอยากจะรู้ลึกนะเกี่ยวกับเรื่องดวงชะตาว่ามีความเป็นไปอย่างไรกันแน่นะเกี่ยวกับเรื่องราวที่จะเปลี่ยนไปนะครับก็ต้อง ติดต่อครูพีมาขอรับคำพยากรณ์ส่วนตัวนะครับเพราะว่าจะได้เจาะลึกไปถึงเรื่องของพื้นดวงชะตาด้วยว่าจะดีจริงไหมหรือว่าดีแค่บางส่วนนะครับตรงนี้ยังไงก็ถ้าชอบคำพยากรณ์ของครูพีก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครูพีด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามครูพีไว้นะครับมีเรื่องราวอะไรเราจะได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณนะครับที่ยังติดตามรับชมรับฟังครูพีมาถึงณ ตอนนี้สวัสดีครับ